วันนี้เจ๊จะมาหารถ City Car ใช้สักคันนะคะ แต่อยากได้ราคาไม่แพงคุณภาพดีๆนะคะ เดี๋ยวเราไปให้น้องจอยช่วยเลือกกันดีกว่า ไปเลยค่ะ
ต้องคันนี้เลยค่ะพี่เจี๊ยบ Chevrolet Cruze นะคะ LT ปี 2014 ค่ะ
คันนี้เลยคะดีไซน์สวยงามมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะพี่เจี๊ยบมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1.6 นะคะ 4 สูบ เร็วแรงและประหยัดค่ะ
งั้นไปชม body รอบคันกันเลยค่ะ ด้านหน้าก่อนเลยค่ะ
ค่ะ ด้านหน้านะคะ อันดับแรกเลยมาพร้อมกับตัวไฟนะคะโปรเจคเตอร์ฮาโลเจนนะคะ และยังมีไฟตัดหมอกตรงนี้อีกด้วยค่ะ และนี่เลยค่ะพี่เจี๊ยบกระจังหน้าโครเมียมแบบเท่ๆนะคะ มาพร้อมกับโลโก้เชฟโรเลตตัวนี้เลย
ด้านข้างของเขานะคะ ก็สวยงามไม่แพ้กับด้านหน้าเลยค่ะ
ใช่ค่ะพี่เจี๊ยบ อย่างล้อตัวนี้นะคะ เป็นล้อแต่งสปอร์ตนะคะ แบบ 5 ก้านสีดำค่ะ สุดเท่เลยขอบ 17 นิ้วด้วยนะคะ และตัวกระจกไฟฟ้าตัวนี้ก็ยังมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวสีดำสีเดียวกับตัวรถค่ะ และเท่านั้นยังไม่พอนะคะ ยังมีคิ้วเท่ๆแบบนี้นะคะ สีดำพร้อมกับตัวด้ามจับเปิดประตูนะคะ สีเงินโครเมียมแบบนี้ค่ะ
เห็นสมบูรณ์ขนาดนี้นะคะ แบบนี้มีชนหรือว่ามีอุบัติเหตุอะไรไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะพี่เจี๊ยบ เนียนกริบใหม่ทั้งคันเหมือนได้รถใหม่ราคาเฉียดล้านเลยค่ะ และมาในส่วนของตัวท้ายรถกันบ้างนะคะพี่เจี๊ยบ ยังมาพร้อมกับไฟดวงกลมโตแบบนี้ดีไซน์เท่ๆเลยค่ะ และมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ parking ถึง 4 จุดด้วยกันนะคะพี่เจี๊ยบ พี่เจี๊ยบอยากเห็นด้านในของฝาท้ายแล้วใช่ไหมว่ามันจะใหญ่แค่ไหนงั้นเดี๋ยวเราลองเปิดดูด้านในกันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงคะพี่เจี๊ยบ
ว้าวภายในนี่คือกว้างมากๆนะคะ แล้วก็ยังลึกลงไปเยอะเลย แบบนี้นะคะก็สามารถขนสัมภาระหรือกระเป๋าใบใหญ่ๆได้สบายๆเลยค่ะ
มาในส่วนของฟังก์ชันภายในรถกันบ้างนะคะ เจ้าตัวเชฟตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction สามารถเพิ่มปรับระดับเสียงหรือรับสายวางสายผ่านพวงมาลัยตัวนี้ได้เลย และมาในส่วนของตัวหน้าจอนะคะ มีหน้าจอแสดงผล รวมถึงปุ่มปรับระดับแอร์ต่างๆ จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ เกียร์ของเขาเนี่ยยังเป็นเกียร์อัตโนมัติถึง 6 สปีดด้วยกันค่ะ และในส่วนของคอนโซลหน้านะคะ ยังตกแต่งด้วยหนังแท้สีน้ำตาลเข้ม สีเดียวกับตัวเบาะแบบนี้เลยค่ะ ดูเท่และดุดันมากๆเลยนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ยังมีกล่องเก็บสัมภาระนะคะ ด้านในนี่ก็กว้างเก็บสัมภาระได้เยอะมากๆเลยค่ะ และสำหรับรถ City Car คันนี้นะคะ น้องจอยบอกเลยว่าเยี่ยมไปเลยค่ะ เพราะทัศนวิสัยในการขับขี่เนี่ยถือว่าดีเลยนะคะ แล้วแถมที่นั่งภายในเนี่ยยังกว้างขวางสำหรับพี่ๆที่ตัวสูงๆเนี่ยรับรองว่ามีที่นั่งได้สบายเลยค่ะ
นี่เลยค่ะ ความพิเศษของเบาะคันนี้นะคะ เขาสามารถพับลงได้ด้วยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ พับง่ายสะดวกสบายนะคะ กว้างขวางค่ะ และยังสามารถเพิ่มพื้นที่ในการวางสัมภาระได้ด้วย ดีไซน์ของเบาะนะคะ ก็มาด้วยสีน้ำตาลเข้มค่ะ เบาะนั่งนุ่มๆสบายๆเลย แล้วก็ยังนั่งได้ถึง 3 ที่นั่งกันเลยค่ะ ตรงกลางนะคะสามารถดึงออกมาได้เป็นที่เท้าแขนค่ะ และก็ยังวางแก้วน้ำได้อีก 2 ตำแหน่งนะคะ ภายในห้องผู้โดยสารด้านหลังถือว่าทัศนวิสัยในการมองเห็นคือดีมากๆ ทุกอย่างนะคะยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆ พร้อมใช้งานสุดๆเลยค่ะ
ซื้ออะไรไหมคะพี่เจี๊ยบ
น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหารถซิตี้คาร์คันนี้ต้องห้ามพลาดเลยค่ะสำหรับท่านใดที่อยากจะมาเห็นคันจริงๆ สามารถเข้ามาชมรถและทดลองขับได้แล้วทุกวันที่ Open Road ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย